ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นายกรัฐมนตรีขอสื่ออย่าถามยุแยงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญยันคุยพรรคร่วมรัฐบาลตลอดก็ยังงงนะครับว่าวันนี้นะครับ สื่อเขาก็มีหน้าที่ถามนะครับเราก็ตอบนะครับให้ชัดเจนในสิ่งที่สื่อตั้งคำถามก็แค่นั้นครับถ้าบอกว่าเฮ้ยเป็นคำถามการยุแยง จะให้ถามแต่สิ่งดีๆเหรอครับจะให้ถามแต่ติ่งดอกไม้นะครับจะให้ถามแต่คำถามชื่นชมเหรอครับ โอ้โหเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้เหรอครับนายกแพทองธารเนี่ยขอโฟกัสที่ปัญหาน้ำท่วมก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีกับรำเรื่องนี้เพราะคุยหลังไมค์กันตลอดย้อนสื่อไม่ถามอะไรที่เป็นการยุแยงนะครับเมื่อวันที่24กันยายน2567นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราจุดยืนของนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรว่าเรื่องนี้ต้องมีการพูดคุยกันแต่ตอนนี้รัฐบาลขอโฟกัสเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมก่อนเมื่อช่วงเช้าของวันที่24กันยายนก็ได้รับสายรายงานมาว่าที่ลำปางมีน้ำท่วมหนักขึ้นเมื่อสักครู่ก็ได้มีการพูดคุยกันข้างนอกรัฐมนตรีทั้งหมดก็คุยกันเรื่องของเยียวยาน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่เมื่อถามว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องพักเอาไว้ก่อนหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในสภาปัญหาต้องทำงานให้กับประชาชนก่อน เมื่อถามว่าดูเหมือนว่ามีพรรคร่วมบางพรรคกลับลำตอนแรกอยากแก้แต่ตอนนี้กลับไม่แก้เช่นภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อมีคำถามนี้นะครับบรรดารองนายกและรัฐมนตรีนะครับที่ยืนอยู่ด้านหลังต่างหัวเราะขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยืนด้านหลังกล่าวแทรกขึ้นมาว่าไม่ได้กลับลำครับขอทำงานให้กับพี่น้องประชาชนก่อนสื่อจึงถามย้ำว่ารัฐบาลยังจะแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่หรือไม่นายอนุทินกล่าวว่ายังต้องคุยกันก่อนที่นางสาวแพทองธารจะตอบสั้นๆต้องคุยกันจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้นักข่าวถามแบบนี้ในเรื่องที่ว่ากลับลำจริงๆแล้วก่อนเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเรามีการพูดคุยกันทั้งก่อนและหลังการประชุมและถามความคิดเห็นกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเข้าใจว่าเวลาสัมภาษณ์ถูกตัดบางคำพูดมันทำให้รู้สึกว่ากลับลำหรือไม่เห็นด้วยได้แต่ความจริงแล้วเราคุยกันหลังไมค์เราเข้าใจกันอยู่แล้วได้คุยกับนะครับรองนายกหลายท่านรวมถึงหัวหน้าพรรคร่วมเรามีความคิดเห็นเช่นกันว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลควรเน้นย้ำคือเรื่องของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมหรือกระตุ้นเศรษฐกิจก็อยากจะบอกว่าถ้ารัฐบาลมั่นคงเสถียรภาพและการเมืองมั่นคงประเทศชาติก็จะมั่นคงไปด้วยอันนี้นักข่าวต้องช่วยกันนะเรื่องนี้อย่าไปถามย้ำครับอย่าไปนี่ครับเดี๋ยวจะตอแหลไม่ได้ครับเดี๋ยวจะโกหกไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดฉางมะรืนพูดอย่างจำคำพูดตัวเองไม่ได้ครับนักข่าวก็จะถามมากเลยครับถามมากๆนะครับจะโกหกตอแหลต่อไปได้ยังไงจำคำพูดตัวเองไม่ได้อะครับเมื่อถามว่ามีความกังวลว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะทำกันแบบสุดซอยนางสาวแพทองธารกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องมีการพูดคุยกันรัฐบาลเข้มแข็ง นั่นคือสิ่งที่ดีของประชาชน เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าเราก็อยากให้รัฐบาลเข้มแข็งต่อไป ขอให้นักข่าวไม่ถามอะไรที่เป็นการยุแยง เมื่อถามว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ว่าเป็นวาระเร่งด่วนใช่หรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าณขณะนี้นะครับสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือสถานการณ์น้ำท่วม ถ้าดูหน้ารัฐมนตรีทุกคนมีความกังวลใจเรื่องนี้ และปัญหาให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุด เมื่อสักครู่ก็พูดเรื่องของการเยียวยาว่าจะปลดล็อกนะครับกรอบตรงนี้ได้อย่างไรให้ประชาชนได้รับเงินโดยเร็วที่สุด นี่พูดภาษาง่ายๆ อันนี้คือสิ่งที่เราโฟกัส และเมื่อคู่นี้ทางกระทรวงมหาดไทยคนปัจจุบันที่กำลังจะเกษียณอายุก็ได้ส่งรอบงาน ให้ที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายบูรณาการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนายอนุทินส่งไปแล้ว ต้องห่วงเรื่องของพื้นที่เชียงรายที่มีคุณดูแลเต็มที่แล้วโอ้พูดดูดีครับ พูดดูดีมากครับ แต่การกระทำสวนทางกันสิ้นเชิงครับ นะครับพูดดูดีมากนะครับว่าเป็นห่วงประชาชน แก้ปัญหาประชาชน แต่การกระทำผมว่าสวนทางกันสิ้นเชิงครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ